สวัสดีนะครับ วันนี้ก็มาต่อกัน วันนี้มาต่อกันในเรื่องเกี่ยวกับสรุปนะในส่วนที่เกี่ยวข้องกับรัฐธรรมนูญ ในเรื่องจำนวน วันหนึ่งใน ต่างๆเนี่ยนะครับ1ใน10 1ใน4 1ใน3อะไรพวกนี้นะฮะ เอามาให้ท่านดูเล็กๆน้อยๆนะครับ ประมาณ 5-10 นาที นะ เกี่ยวกับกฎหมายรัฐธรรมนูญนะฮะเขากำหนดไว้ว่า นะถ้าเกิดเป็นเรื่องเกี่ยวกับการ ร้องขอ ในเรื่องสมาชิกภาพของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสมาชิกสภาพของวุฒิสภาเนี่ย นะครับ ถ้าจะมีการร้อง ให้สภาตรวจสอบเนี่ยนะครับเขาจะต้องใช้ คะแนนของสสนะคือเสียงของสสหรือสวจำนวนไม่น้อยกว่า1ใน10 1ใน10ของแต่ละสภา เช่นถ้าเกิดสสจำนวน500คนเนี่ย จะกล่าวอ้างว่าสมาชิกภาพ หรือความเป็นสสของสมาชิกคนใดคนหนึ่ง ของสภาผู้แทนราษฎรที่ตนเป็นสมาชิกเนี่ย นะ มีการขาดคุณสมบัตินะก็จะต้องใช้เสียง100 1ใน10 1ใน10ของ500ถ้า1ในพันก็100ก็50คนนะใช้เสียงสส50คนเพื่อจะยื่นต่อประธาน สภาผู้แทนราษฎรว่าสมาชิกสภาพ ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรคนใดคนหนึ่งขาดคุณสมบัตินะครับ ถ้าเป็นสวก็เป็น1ใน10ของ250คน นะในปัจจุบันสวในชุดปัจจุบันมี250คนนะครับ กรณีต่อมาก็คือกรณีที่ สมาชิกภาพของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสิ้นสุดลง นะ เป็นกรณีที่ ความเป็นสสสิ้นสุดลงโดยการขาดประชุม นะขาดประชุมเท่าไหร่จึงจะ ต้องพ้นจากความเป็นสสหรือสมาชิกภาพของสสสิ้นสุดลงเขาก็กำหนดไว้ว่า ถ้าขาดประชุมเกิน1ใน4ของจำนวนวันประชุม ในสมัยประชุมที่มีกำหนดเวลาไม่น้อยกว่า120วัน โดยไม่ได้รับอนุญาตจากประธานสภาผู้แทนราษฎร ความเป็นสสก็สิ้นสุดลง ตรงนี้รวมไปถึงสวด้วยนะถ้าขาดประชุมเกิน1ใน4ของจำนวนวัน ในสมัยประชุมที่มีกำหนดเวลาไม่น้อยกว่า120วันนะครับ เรื่องต่อมาเป็นเรื่องของการเปิด การเรียกประชุมรัฐสภา สมัยวิสามัญ นะครับการเรียกประชุมรัฐสภาสมัยวิสามัญจะเรียกได้ต่อเมื่อ 1 ก็คือสสและสวรวมกัน มีจำนวนสมาชิก ไม่น้อยกว่า1ใน3หรือกรณีที่สส ไม่น้อยกว่า1ใน3ของสมาชิก ทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ ของทั้งสองสภามีสิทธิ์เรียก เข้าชื่อให้เรียกประชุมรัฐสภา สมัยวิสามัญได้นะครับ กรณีถัดมาคือกรณีที่ ร้องขอให้ประชุมลับนะปกติการประชุม ของสภาผู้แทนราษฎร สภาผู้แทนราษฎรแล้วก็สมาชิกวุฒิสภาจะเป็นการประชุมโดยเปิดเผย แต่ในกรณีที่จะขอให้ประชุมลับเนี่ยต้องใช้เสียง1ใน4นะครับ1ใน4นะ ของสมาชิกของแต่ละสภา นะครับหมายความว่าถ้าเกิดจะประชุมลับ ของสภาผู้แทนราษฎรก็ใช้เสียง1ใน4ของ สภาผู้แทนราษฎรนั่นเองนะหรือถ้าเป็นวุฒิสภา ก็ใช้1ใน4ของวุฒิสภาแต่ถ้าเป็นการประชุมรัฐสภานะครับถ้าเป็นการประชุมร่วมกันเนี่ยก็ใช้เสียง1ใน4ของทั้งสองสภานะครับ แล้วก็ครม.นะครม.ก็มีสิทธิ์ร้องขอให้ประชุมลับได้นะครับ นี่คือ1ใน4นะครับ ร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ซึ่งปัจจุบันมีอยู่10พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญเนี่ยเขาบอกว่าจะเสนอได้ ก็แต่โดย นะกรณีแรกคือกรณีที่เป็นการ แก้ไขพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญที่เกี่ยวกับ นะ ศาล รัฐธรรมนูญองค์กรอิสระต่างๆเนี่ยเขาบอกว่าจะแก้ไขได้เนี่ย คนที่จะยื่น นะคนที่จะยื่นเข้าไปให้แก้ไขก็คือคณะรัฐมนตรีแต่คณะรัฐมนตรีเนี่ยจะยื่นเข้าไป เพื่อทำการแก้ไขพรบประกอบรัฐธรรมนูญเนี่ยอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้ถ้าเป็นกฎหมายเกี่ยวกับองค์กรอิสระเนี่ยก็ต้อง มีข้อเสนอขององค์กรอิสระให้แก้ไขพรบนั้นก่อนนะคณะรัฐมนตรีจึงสามารถ ยื่นนะคือเสนอเรื่องให้ รัฐสภาแก้ไขพรบได้ นะครับ แต่ถ้าเป็นเรื่องอื่นพระราชบัญญัติอื่นที่ไม่เกี่ยวกับองค์กรอิสระศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับ ก็ให้สิทธิ์แก่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะเริ่มต้นที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเสมอนะครับไม่ว่าจะเป็นพรบหรือเป็นพรบนะครับเริ่มต้นที่สสเสมอสสจำนวนไม่น้อยกว่า1ใน10ของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของสภาผู้แทนราษฎรก็มีสิทธิ์ที่จะยื่น เรื่องขอให้แก้ไขพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญได้นะครับ กรณีอภิปรายไม่ไว้วางใจนะ อภิปรายไม่ไว้วางใจหรือที่เรียกคำเต็มว่าการขอเปิดอภิปรายทั่วไปเพื่อลงมติไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีเป็นรายบุคคลหรือทั้งคณะ นะ อันนี้ใช้เสียง1ใน5ของสสนะครับไม่น้อยกว่า1ใน5นะฮะ ก็สังเกตก็คือการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ย จะกระทำได้ โดยการที่สสเท่านั้นสสเท่านั้นที่จะมีสิทธิ์ขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับ ถ้าเป็นสวเนี่ยไม่สามารถดำเนินการได้นะ ส่วนสวนะฮะสวจะดำเนินการได้ก็เนี่ยฮะ การขอเปิดอภิปรายทั่วไป ใน วุฒิสภาเพื่อให้ครม.แถลงข้อเท็จจริงหรือชี้แจงนะ ปัญหาเกี่ยวกับการบริหารและการแผ่นดินโดยไม่มีการลงมตินะ ก็คือให้ทางครม.ชี้แจงนั่นเองแต่ว่าจะบอกว่า ไม่ไว้วางใจเนี่ยกระทำไม่ได้ นะกรณีที่จะไม่ไว้วางใจได้คือการที่สสเนี่ยเป็นผู้เสนอญัตติเท่านั้นนะ อันต่อมาคือกรณีที่ เป็นการขอเปิดอภิปรายซักถาม อย่างเดียวนะไม่ได้ลงมตินะซักถาม เสนอแนะปัญหาต่อคณะรัฐมนตรีนะครับ กรณีนี้ใช้เสียงน้อยฮะใช้เสียง1ใน10ของสภาผู้แทนราษฎรนะ กรณีการเสนอชื่อนายกต้องมีสมาชิกรับรองไม่น้อยกว่า1ใน10ของจำนวนสมาชิก ทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรการเสนอชื่อนายกนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของการ เขาเรียกว่าการวีโต้นะฮะ คือเมื่อเวลาที่สสแล้วก็สว เรียกรวมกันว่ารัฐสภาเนี่ย พิจารณาร่างพระราชบัญญัติฉบับใดแล้วเนี่ยนะก็จะต้องมีการทูลเกล้านะครับให้พระมหากษัตริย์ทรงพิจารณาที่จะลงพระปรมาภิไธยแต่ถ้าพระองค์ไม่ทรงเห็นชอบด้วยนะ ถ้าท่านไม่เห็นชอบด้วยเนี่ยแล้วส่งกลับคืนส่งร่างพรบนั้นกลับคืนมาที่รัฐสภาเนี่ยก็บอกว่า รัฐสภาจะต้องใช้เสียงนะก็คือต้องยืนยันยกมือนะยืนยัน ด้วยมติ นะคือเสียงไม่น้อยกว่า2ใน3ของสมาชิกทั้งหมด เท่าที่มีอยู่ของทั้งสองสภานะ ถึง จะใช้ เสียงเนี่ย ยันว่าให้พรบเนี่ยมีผลบังคับใช้ได้นะครับ ในเรื่องเกี่ยวกับการประกาศสงครามก็จะใช้เสียง2ใน3ของทั้งสองสภาเหมือนกัน นะเรื่องที่สำคัญนะฮะก็จะใช้เสียงเนี่ยถึง2ใน3นะ2ใน3ก็มี น่าจะ2-3กรณีแต่นี้เขียนไว้2กรณีก็คือประกาศสงคราม แล้วก็การ ใช้เสียงใช้สิทธิ์ ในการยืนยัน ร่างพรบนะครับ ก็จดเอาไว้ดูตอนใกล้สอบ นะครับถ้าจำวันนี้ก็ลืมวันพรุ่งนี้ พวกนี้เอาไป จำวันใกล้สอบเอานะครับ ครับวันนี้ก็เอาไว้เท่านี้ฮะขอบคุณครับ